ป.พ.พ.มาตรา 158 ความสำคัญผิดเกิดขึ้นโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ย่อตัวบท ความสำคัญผิดตามมาตรา 156 หรือมาตรา 157 ซึ่งเกิดขึ้นโดยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้แสดงเจตนา จะถือว่าเอาความสำคัญผิดนั้นมาใช้เป็นประโยชน์แก่ตนไม่ได้ ฎีกาสำคัญ การขายทอดตลาดที่ดินโดยเจ้าพนักงานบังคับคดี แตกต่างจากการซื้อขายที่ดินตามปกติทั่วๆไป เพราะประกาศขายทอดตลาดจะระบุรายละเอียดต่างๆของที่ดินพิพาทไว้ชัดแจ้งและเปิดเผย ผู้เข้าประมูลมีโอกาสตรวจสอบความถูกต้องได้ เมื่อผู้ร้องไม่ได้ทำการตรวจสอบความถูกต้องในที่ตั้งของที่ดินพิพาทก่อนที่จะเข้าประมูล จึงเป็นความบกพร่องและถือได้ว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ผู้ร้องไม่อาจอ้างความสำคัญผิดในที่ตั้งของที่ดินมาเป็นประโยชน์แก่ตนได้ตามมาตรา 158 การแสดงเจตนาเข้าประมูลซื้อทรัพย์โดยไม่ตรวจสอบราคาให้ถูกต้อง ผู้ซื้อทรัพย์จะถือเอาความสำคัญผิดนั้นมาใช้ประโยชน์แก่ตนไม่ได้ตามมาตรา 158 โจทก์ทำนิติกรรมขายฝากที่ดินให้แก่จำเลย เพราะเชื่อถ้อยคำของบุตรว่านำโฉนดที่ดินมาประกันการทำงาน โดยโจทก์ไม่ได้สอบถามผู้เกี่ยวข้องและเจ้าพนักงานที่ดินให้กระจ่างชัดเสียก่อน การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดของโจทก์จึงเกิดขึ้นโดยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของโจทก์เอง จะถือเอาความสำคัญผิดนั้นมาใช้เป็นประโยชน์แก่ตนไม่ได้ตามมาตรา 158